สถาอันว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วกถางซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวเถรสาของพระเถระ อาหาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตตวนว่าสัตว์เอสนั่น มยาปีแม้อันเรานิสินเนนะเอวะผู้นั่งแล้วนั่นเทียวโพธิมันเดที่ควงแห่งต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ ที่โถเห็นแล้วอาหางันว่าเรานากเถสิงไม่กล่าวแล้วอนุกัมปายะด้วยความอนุเคราะห์ปเรสังชนานังต่อชนทั้งหลายเหล่าอื่นว่า จาปนะก็แลเยชนานว่าชนทั้งหลายเหล่าใดนะสัทธะเหยยุง ไม่พึงเชื่อวจนังซึ่งคำเมของเรา ตังอสัทธนังอันว่าความไม่เชื่อนั้น พระวยะพึงมี อหิตายะเพื่อความไม่เกื้อกูลเตสังชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ปณะแต่ว่าอิธานิในการนี้อาหังอันว่าเราสักขีเป็นพยาน โมคคัลลานัสสาของโมคคัลลานะหุตวาเป็นกเทมิย่อมกล่าวอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งพระดำรัสนั้น ผู้ชิงสู่ถามแล้วปุพพกรรมังซึ่งกรรมมันมีในก่อนตัสสะเปตัสสะของเปรตนั้น สัทธาปีแม้อันว่าพระศาสดากเทสีตรัสแล้วเตสังภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า กิระได้ยินว่าอติเตในการอันล่วงไปแล้ว ปีทาสปีอันว่าบุรุษผู้ไปด้วยตังเอโกคนหนึ่งปโตผู้ถึงแล้ว นิพพติงซึ่งความสำเร็จ สาริตกาสิเป ในศิลปะคืออันดีดซึ่งก้อนกรวด อโหสีได้มีแล้วพาราณสียังในเมืองชื่อว่าพาราณสีโสปริโสนว่าบุรุษนั้น นิสิโนนั่งแล้วเหถาในภายใต้ วัตารุขสาแห่งต้นไทรเอกสาต้นหนึ่ง นคราทวาเรใกล้ประตูแห่งพระนคร คามาธารเกหิวจามาโน อันเด็กในบ้านทั้งหลายกล่าวอยู่ว่า ตะวางันว่าท่านขิปิตวาดีดแล้วสักครานี้ซึ่งก้อนกรวดทั้งหลาย ฉินทันโตตัดอยู่ปานานิซึ่งใบทั้งหลายตัสสะวัตารุขสาของต้นไทรนั้น ทัสเสหิจงแสดงหัตถิรูปกังซึ่งรูปแห่งช้างโนแก่เราทั้งหลาย ทัสเสหิจงแสดงอัสสรูปกังซึ่งรูปแห่งม้าโนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้ ทัสเสตวา แสดงแล้วรูปานิซึ่งรูปทั้งหลายเตหิทารคีหิอิชิติชิตานิ อันอันเด็กทั้งหลายเหล่านั้นทั้งปรารถนาแล้วทั้งปรารถนาแล้ว ลปติย่ำได้วัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลาย ขาธนียาทีนี้มีของอันบุคคลพึงเคี้ยวเป็นต้นสันติกาจากสำนักเตสังทรกานัง ของเด็กทั้งหลายเหล่านั้น อาถาครั้งนั้นเอกดิวสังในวันหนึ่งราชานว่าพระราชาคฉันโต เสด็จไปอยู่อุยานังสู่อุทยาน ปาปุนิเสด็จถึงแล้วประเทศสังซึ่งประเทศต่างนั้น ทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายกตวา กระทำแล้ว ปีทาสปิงซึ่งบุรุษผู้ไปด้วยต่างปโรหันตเรในระหว่างแห่งย่านไซ ปลายิงสู่นี้ไปแล้ว รัญโยเมื่อพระราชาปวิทัสสะเสด็จเข้าไปแล้ว รุกขมูลังสู่โคนแห่งต้นไม้ ทีตามัชชันติเก ในสมัยแห่งพระอาทิตย์มีในที่สุดแห่งถ้ำกลางอันตั้งอยู่แล้ว ชิตทัชฉายาอันว่าเงาแห่งช่องผลิแผ่ไปแล้วสรีรังสู่พระสรีระ โสราชานว่าพระราชานั้นจินเตตวาทรงพระดำริแล้วว่า เอตังการนังอันว่าเหตุนั่นกิงนุโข อะไรหนอแล อิติดังนี้ โอโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่อุทางในเบื้องบน ทิสวาทรงเห็นแล้วรูปานิซึ่งรูปทั้งหลาย หาทีรูปกาทีนี้มีรูปแห่งช้างเป็นต้นรุกขปนีสูที่ใบของต้นไม้ทั้งหลาย ปุชิตวาตรัสถามแล้วว่า กามังอว่ากรรมเอตังนั่นกัสสะของใครอิติดังนี้ สุตวาทรงสดับแล้วว่า กรรมังอันว่ากรรมปีถาสปิโน ของบุรุษผู้ไปด้วยตังอิติดังนี้ ราชปุริสังทรงยังราชบุรุษปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้ว ตังปีถาสปิงซึ่งบุรุษผู้ไปด้วยต่างนั้น อาหาตรัสแล้วว่า ปุโรหิโตอันว่าปุโรหิตไม่หังของเราอติมุขโร เป็นผู้มีปากยิ่งโหติย่อมเป็น วจเนครั้นเมื่อคำอปมัตตเกปี แม้มีประมาณน้อย มยาอันเราวุตเตกล่าวแล้ว พระนันโตกล่าวอยู่วจนังซึ่งคำพระหุงอันมาก อุปัทเวตีย่อมเบียดเบียนบังซึ่งเรา ตะวางอันว่าท่านสกิสสีจักอาจหิปิตุงเพื่ออันดีดอชลันทิกา ซึ่งมูลแห่งแพะทั้งหลาย นาริมัตตามีทนานเป็นประมาณมุเขในปาก ตัสสะปุโรหิตัสสะของปุโรหิตนั้นหรือ อิติดังนี้ ปีทาสัปปีอันว่าบุรุษผู้ไปด้วยตังอาหากล่าวแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพอหังอันว่าข้าพระองค์สักขิสามิจักอาจ ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลาย ราชปริสังทรงยังราชบุรุษ อาหราเปตวาให้นำมาแล้วอชลันติกาซึ่งมูลแห่งแพะทั้งหลาย นิสีทธาขอจงประทับนั่งอันโตสานิยังในภายในแห่งม่านสถิงกับปุโรหิเตนะด้วยปุโรหิตอหังอันว่าข้าพระองค์ชานิสามิจักรู้กัตตพังซึ่งกรรมอันข้าพระองค์พึงกระทำเอธาวัตถุสมิงในเรื่องนี้อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาอากาสีได้กระทำแล้วตถาอย่างนั้น อิตโรปีทาสปี อันว่าบุรุษผู้ไปด้วยต่างนอกนี้ปุคลังยังบุคคลกาเรตวาให้กระทำแล้วชิดทางซึ่งช่องสานิยาที่ม่าน กัตตริยักเคนะ ด้วยปลายแห่งกันไกร ปุโรหิตัสสะเมื่อปุโรหิตกเถนตัสสะกราบทูลอยู่สัทธิงกับรัญญาด้วยพระราชา มุเขครั้นเมื่อปาก เตนะปุโรหิเตนะวิวตะมัตเต เป็นสักว่าอันบุรุษนั้นเปิดแล้วสันเตมีอยู่ ขีปิดีดแล้วอชรันติกังซึ่งมูลแห่งแพะเอเกกังก็หนึ่งหนึ่ง ปุโรหิโตอันว่าปุโรหิตคิลิกลืนกินแล้ว อาชลันติกังซึ่งมูลแห่งแพะปวิถังอันเข้าไปแล้วปวิถังอันเข้าไปแล้วมุขังสู่ปาก ปีทาสปีอันว่าบุรุษผู้ไปด้วยตัง อาชรันดิกาสุครั้นเมื่อมูลแห่งแพะทั้งหลายขีนาสุสิ้นแล้ว สานิงยางม่านจาเรสีให้ไหวแล้ว ราชาอันว่าพระราชายตวาทรงทราบแล้ว อชลันติกานังขีณภาวังซึ่งความที่แห่งมูลแห่งแพะทั้งหลายเป็นของสิ้นแล้วสัญญายะด้วยสัญญาตายะนั้น อาหาตรัสแล้วว่า อาจริยะข้าแต่อาจารย์อาหังอันว่าเรากเถนโตกล่าวอยู่สัตทิงกับตุมเหหิด้วยท่านทั้งหลาย นาสขิสามิจักไม่อาจนิทริตุงเพื่ออันรื้อฟื้นกระถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าว ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย คิริตวาปีแม้เกินกินแล้วอชรันติกาซึ่งมูลแห่งแพะทั้งหลายนาริมตตามีทนานเป็นประมาณ ณอาปัชทาย่อมไม่ถึงทั่วตุนหีภาวังซึ่งความเป็นแห่งคนนิ่ง อัตโนอติมุขรตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีปากยิ่ง อิติดังนี้ พรามโนอันว่าพราหมณ์อาปชิตวาถึงทั่วแล้วมังกุภาวังซึ่งความเป็นแห่งคนเก้อณอสักขีไม่ได้อาจแล้วมุขังวิวริตวารัญญาสัทธิงสลปิตุงเพื่ออันเปิดแล้วซึ่งปากเจรจากับด้วยพระราชา ปัทายะจำเดิมตะโตกระโตแต่การนั้น ราชาว่าพระราชาราชปุริสังทรงยังราชบุรุษปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้ว ปีทาสปิงซึ่งบุรุษผู้ไปด้วยตัง วัตวาตรัสแล้วว่า สุขังอันว่าความสบายเมอันเราลัดทางได้แล้วนิสายะเพราะอาศัยตังซึ่งท่านอิติดังนี้ ตุโถ ทรงพอพระทัยแล้ว ทัตวา พระราชทานแล้วสภัทกังนามะชื่อซึ่งทานมีประมาณแปดแห่งวัตถุทั้งปวง อาทาสีได้พระราชทานแล้วคามวาเรซึ่งบ้านสวยทั้งหลายจตาโรสีทิสาสุในที่ทั้งหลายจตุสุสีนครสะแห่งพระนคร ตาสาปิทาสปิโนแก่บุรุษผู้ไปด้วยต่างนั้น อมจรว่าอมาตอัฏฐธรรมานุสาสโก ผู้ตามสอนซึ่งอัตและธรรมรัญโยแก่พระราชา วิทิตวาทราบแล้ว ตั้งอัถังซึ่งเนื้อความนั้นอาหากล่าวแล้วคาถังซึ่งคาถาอิมังนี้ว่า สิปกังนามะเชื่อนว่าศิลปะ ยาทิสกีทิสังอปี แม้อันเช่นใดเช่นหนึ่ง สาธุโขเป็นศิลปะยังประโยชน์ให้สำเร็จแลโหติย่อมเป็น ตะวังอันว่าพระองค์ปัสสะจงทอดพระเนตรเถิด คามาอันว่าบ้านทั้งหลาย จตุทิสามีในทิศสี ปีธาสปินาอันบุรุษผู้ไปด้วยต่างลัทธาได้แล้ว ขันชปหาเรนะด้วยการดีดซึ่งมูลแพ้ อิติดังนี้ ปนะก็อามโจว่าอมาตโสนั้น สมเยนะโดยสมัยเตนะนั้นภควาเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าอหังเอวะเขือนว่าเรานั่นเทียวอโหสิได้เป็นแล้ว อาถาครั้งนั้นปุริโสนว่าบุรุษเอโกคนหนึ่งทิสวาเห็นแล้วปีธาสปินารัฐสัมปติง ซึ่งสมบัติอันบุรุษผู้ไปด้วยต่างได้แล้ว จินเตสีคิดแล้วว่า อายังนามะปุริโสอันว่าบุรุษชื่อนี้ ปีธาสปีเป็นผู้ไปด้วยต่างหุตวาเป็น นิสายะอาศัยแล้วสิปังซึ่งศิลปะอิมังนี้ปะโตถึงแล้วมหาสัมปติงซึ่งสมบัติใหญ่ มยาปีเอตังสิปัง สิขิตุงอันว่าอันแม้อันเราศึกษาซึ่งศิลปะนั่น วัตติย่อมควรอิติดังนี้ โสปริโสอันว่าบุรุษนั้น อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วตังปีถาสปิงซึ่งบุรุษผู้ไปด้วยต่างนั้น วันทิตวาไหว้แล้วอาหะกล่าวแล้วว่า อาจริยะข้าแต่อาจารย์ตวังอันว่าท่านเทหิขอจงให้สิปังซึ่งศิลปะ อิมังนี้เมแก่ข้าพเจ้าเถิด อิติดังนี้ ปีทาสปีอันว่าบุรุษผู้ไปด้วยต่างอาหะกล่าวแล้วว่า ตาตะแนะพ่อมยาอันเรานสกาไม่อาจทาตุงเพื่ออันให้อิติดังนี้ โสปริโสอันว่าบุรุษนั้น เตนะปีทาสปินาปฏิคิโต ผู้อันบุรุษผู้ไปด้วยต่างนั้นห้ามแล้ว จินเตตวาคิดแล้วว่า เอตังปะพังอันว่าข้อนั่นโหตุจงมีเถิด อาหังอันว่าเรานางปีทาสปิงยังบุรุษผู้ไปด้วยต่างนั้น อาราเทสามิจักให้ยินดีอิติดังนี้กโรนโตกระทำอยู่กัมมานิซึ่งกรรมทั้งหลายหาถาปาทาปริกัมมานิ มีการนวดซึ่งมือและเท้าเป็นต้น ตาสาปีทาสปิโนแก่บุรุษผู้ไปด้วยต่างนั้น ตั้งปีทาสปิงยังบุรุษผู้ไปด้วยต่างนั้นอาราเทตวาให้ยินดียิ่งแล้ว จิรสังสิ้นกาลนานยาจีอ้อนวอนแล้วปุณปุนังบ่อยๆ ปีทาสปีอันว่าบุรุษผู้ไปด้วยต่างจินเตตวาคิดแล้วว่า อายังปุริโสอันว่าบุรุษนี้อุปการโกเป็นผู้มีอุปการะอติวิยะเกินเปรียบเมแก่เราโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อสากลโตไม่อาจอยู่ปฏิภาหิตุงเพื่ออันห้ามตังปุริสังซึ่งบุรุษนั้น ตังปุริสังยังบุรุษนั้นสิกขาเปตวาให้ศึกษาแล้วสิปังซึ่งศิลปะ อาหะกล่าวแล้วว่า ตาตะแน่พ่อสิปังอันว่าศิลปะเตของเจ้านิพพานังสำเร็จแล้ว อิทานิในการนี้ตะวังอันว่าเจ้ากริสสีจักธรรมกิงซึ่งอะไร อิติดังนี้ โสปริโสอันว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า อะหังอันว่ากระผมคันตวาไปแล้วพหิในภายนอก วีมังสิสามิจักทดลองสิปังซึ่งศิลปะอิติดังนี้ ปีทาสปีอันว่าบุรุษผู้ไปด้วยตังปุชีทำแล้วว่า ตะวังอันว่าเจ้ากริสสีจักธรรมกิงซึ่งอะไรอิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้น อาหะกล่าวแล้วว่า อะหังอันว่ากระผมปะหริตวาดีดแล้วคาวิงวาซึ่งแม่โคหรือมนุษย์สังวาหรือว่าซึ่งมนุษย์ คาวิงวา ยังแม่โคหรือมนุษย์สังวาหรือว่ายังมนุษย์ มาเรสามิจักให้ตายอิติดังนี้ ปีทาสปีอันว่าบุรุษผู้ไปด้วยต่างอาหะกล่าวแล้วว่า ตาตะแน่พ่อเตเมื่อเจ้า คาวิงยังแม่โค มาเรนตัสสะให้ตายอยู่ ทันโดอันว่าสินไหมสตังร้อยหนึ่ง โหติย่อมมีเตเมื่อเจ้ามนุษย์สังอย่างมนุษย์มาเรนตัสสะให้ตายอยู่ ทันโดอันว่าสินไหมสหัสสังพันหนึ่งโหติย่อมมี ตวังอันว่าเจ้าสพุตตาทาโรปี แม้ผู้เป็นไปกับด้วยลูกและเมีย นาสขิสสีจักไม่อาจนิทริตุงเพื่ออันหรือออกตังทันดังซึ่งสินไหมนั้น ตะวังอันว่าเจ้ามาวินาศาจงอย่าฉิบหาย ยัมหิภุคะเลครั้นเมื่อบุคคลใดตยาอันเจ้าปหาเตปหานแล้ว ทันโดนว่าสินหมายนัตถิย่อมไม่มีตะวังอันว่าเจ้าอุปทาเรหีจงใคร่ควร กันจี ซึ่งใครใคร นิมมาตาปิติกัง ผู้มีมารดาและบิดาออกแล้วตาทิสังผู้เช่นกับด้วยบุคคลนั้นอิติดังนี้ โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้นสัมปติชิตวารับพร้อมแล้วว่าสาธุอันว่าดีลาอิติดังนี้กตวากระทำแล้วสักขเรซึ่งก้อนกรวดทั้งหลาย อุชังเค ในชายพก อุปาทารยมาโนใคร่ควรอยู่ ตาที่สังปุกลังซึ่งบุคคลผู้เช่นนั้น วิจารันโตเที่ยวไปอยู่ที่สวาเห็นแล้วคาวิงซึ่งแม่โคนวิสหีไม่อาจแล้วปหาริตุงเพื่ออันประหารจิตเนนะด้วยความคิดว่า อายังคาวีอันว่าแม่โคนี้ สัสสามิกาเป็นสัตว์เป็นไปกับพระเจ้าของโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ทิสวาเห็นแล้วมรุสังซึ่งมนุษย์ณวิสหี ไม่อาจแล้วปหาริตุงเพื่ออันประหารจิตเนนะด้วยความคิดว่า อายังมนุษย์โสอันว่ามนุษย์นี้ สมาตาปิติโก เป็นผู้เป็นไปกับด้วยมารดาและบิดาโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ จะก็ สมเยนะโดยสมัยเตนะนั้นปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าสุเนโตนามะ ชื่อว่าสุเนต นิสายะอาศัยแล้วนครังซึ่งพระนครวิหารติย่อมอยู่ปณสารายังในบรรณศาลา โสปุริโสอันว่าบุรุษนั้น ทิสวาเห็นแล้วตังปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นปวิสันตังผู้เข้าไปอยู่ปินดายะเพื่อบินดาจิตังผู้ยืนแล้วนครทวารันตเร ในระหว่างแห่งประตูแห่งพระนคร จินเตตวาคิดแล้วว่าขึ้นจินเตตวามาหลังอิติตรงนี้นะครับ ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอายังนี้ นิมาตาปิติโก เป็นผู้มีมารดาและบิดาออกแล้วโหติย่อมเป็น อิมัสมิงปัจเจกพุทเทครั้นเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้านี้มยาอันเราปหะเตปหานแล้ว ทันโดนว่าสินไหมนาทีย่อมไม่มี อาหังอันว่าเราปหริตวาปหานแล้ว อิมังปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ วีมังสิสามิจักทดลอง สิปังซึ่งศิลปะอิติดังนี้ คีปี ดีดแล้วสักขรังซึ่งก้อนกรวดสันทายะหมายเอา ทักขินะกันนะโสตัง ซึ่งช่องแห่งหูเบื้องขวา ตรงนี้เป็นนอนเนนนะครับ ปัจเจกพุทธศาสตร์ของพระปัจเจกพุทธเจ้า สักขโรอันว่าก้อนกรวดปวิสิตวาเข้าไปแล้วกนะโสเตนะโดยช่องแห่งหู ทักขิเนนะเบื้องขวานิคมิออกไปแล้วกันนะโสเตนะโดยช่องแห่งหูวาเมนะเบื้องซ้าย เวทนาอันว่าเวทนาทุกขาอันลำบากอุปชิเกิดขึ้นแล้ว ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าณอสักขิไม่ได้อ่านแล้วจริตุงเพื่ออันเที่ยวไปภิกขายะเพื่อภิกษา คันตวาไปแล้วปัณณศาลังสู่บรรณศาลาอากาเสนะโดยอากาศปรินิพพายิปรินิพพานแล้ว มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายปัจเจกพุทเทครั้นเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าอนาคชันเต ไม่มาอยู่ จินเตตวาคิดแล้วว่าอภัสสุกังอันว่าความไม่สำราญกินจิอะไรอะไรภวิสติจักมีอิติดังนี้ คันตวาไปแล้วตถาทาเนในที่นั้น ทิสวาเห็นแล้วตังปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นปรินิพพุตังผู้ปรินิพพานแล้ว โรทิงสู่ร้องไห้แล้วปริเทวิงสู่คร่ำครวญแล้ว โสปีปุริโสนว่าบุรุษแม้นั้นทิสวาเห็นแล้วมหาชนังซึ่งมหาชนคัจฉันตังผู้ไปอยู่ คันตวาไปแล้วตถาทาเนในที่นั้นสัญชานิตวารู้พร้อมแล้วปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้า อาหะกล่าวแล้วว่าอายังปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ปวิสันโตเข้าไปอยู่ปินดายะเพื่อบินดา ทวารันตเรมะมะสมุขีภูโต เป็นผู้มีหน้าพร้อมเฉพาะต่อเราในระหว่างแห่งประตูเป็นแล้ว คำว่าภูโตตัวนี้นะครับแปลว่าเป็นแล้ว โหติย่อมเป็นอหังอันว่าเรา วีมังสันโตเมื่อทดลองสิบปังซึ่งศิลปะอัตโนของตน ตัวนี้ต่อเต่าเกินมาตัวหนึ่งนะครับ ปหะริง ปหานแล้วอิมังปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านี้อิติดังนี้ มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลาย วัตวากล่าวแล้วว่ากีระได้ยินว่า ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าปุริเสนะอันบุรุษปาเปนะผู้ชั่วช้าอิมินานี้ปหาโตปหานแล้ว ตุมเหตุว่าท่านทั้งหลายคณาถาจงจับตุมเหตุว่าท่านทั้งหลายคณาถาจงจับอิติดังนี้ โปเทตวาโบยแล้ว นางปุริสังยังบุรุษนั้น ปาเปสูงให้ถึงแล้วชีวิตตกยังซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิตตถาเอวะฐาเนในที่นั้นนั้นเทียว โสปุริโสนบุรุษนั้นนิพติตวาบังเกิดแล้วอวีจิมหีในนรกชื่อว่าอเวจี มหาปฐวีอันว่าแผ่นดินใหญ่ อายังนี้ อุสนาหนาขึ้นแล้วโยชนางสิ้นโยชน์ยาวะเพียงใดปจิตวาไม่แล้วตาวะเพียงนั้นสถิกูตาเปโต เป็นเปรตมีศีรษะอันคล้อนหกสิบทำลายแล้วหุตวาเป็นนิพติบังเกิดแล้ว คิจกูตามัทเก บนยอดแห่งภูเขาชื่อว่าคิจกูฏ วิปากาวเสเสนะด้วยวิบากอันเหลือลงอิติดังนี้